โอ้ย
เขาบอกว่าเห็นกันไม่เห็นกัน
JK
JK ตัวจริงตัวจริงเสียงจริง
โอ้ อเมริกา ดีใจดีใจ
โอ้ยหนาว
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวเก๋ล้างชามให้
โอเค
หมู พี่ทำให้หมู
ทานข้าวก่อน
นี่พี่แหลมนี่พี่น้องนะ พี่ตีหรือเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพี่ตีพี่ตี
โอ้ยอากาศดีจังเลย เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องเอามาครับเอามาฮะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยหรอหรอ แล้วนอนเต้นกันหรือเปล่าฮะ
ไม่นอน
โอ้ยดี
ในห้องยังหนาวเลย
โอ้
นอนไปนอนมาก็อุ่นแต่ว่าพูดถึงว่าหนาว 18 องศา
อ๋อ18 องศาโอเคอยู่ได้อยู่ได้สบายสบาย
ไม่ถ้ามันไม่มีลมมันก็ไม่เท่าไหร่
โหนี่มีลมเนาะมีรับลมเลยอ่ะ
ค่ะลมแรงมาก
โอ้เยี่ยมเยี่ยม โอ้โหบ้านสวยจังเลยครับพี่แอล โอ้บ้านสวยจังเลย โอ้เย็นเย็น
หนาวอะค่ะ
ได้ฉาได้อยู่ได้คืนนะได้ทั้ง3 คืนนะ โอ้โห
หนาวมากเมื่อเช้านี่13 องศา
อ๋อแล้วนี่มีลมนะเย็นนะโอ้ชื่นใจชื่นใจ นี่เท่าไหร่แล้วครับนี่
18แล้วล่ะเมื่อเช้า13
อ๋อ
เมื่อเช้า
อ๋อเหรอฮะเย็นอยู่ดีนะฮะ
ตื่นมา6 โมง
อ่า
ไม่ทานเผ็ดอาจารย์เดี๋ยว ไข่พะโล้ดีกว่าอุตส่าห์ไข่พะโล้แล้วก็นี่ลูกสาว